สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิว Minecraft Update 1.3.1 ครับผม เป็นเวอร์ชันตัวเต็มครับ สามารถกด Force Update ได้เลยนะครับผม เอาละเรามาดูการอัปเดตนะครับ ผมจะรีวิวตั้งแต่เวอร์ชัน1.2.5 ถึงเวอร์ชัน1.3.1 ครับผม ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับผม ก็ อย่างว่านะครับ มีการเปลี่ยนแปลงประมาณ 150 อย่าง ผมคงรีวิวไม่หมดครับผม ก็เอาแบบหลักๆแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผม โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมีโหมด World Option เราสามารถเปลี่ยนเป็น Super Fast นี่ครับผม แบบใหม่ครับผม เป็นเล็ก Biome ครับผม ก็ Default เสร็จแล้วจุดนี้ครับผม ก็จะเป็นการเปิดปิดการใช้ game mode นะครับผม ก็คือว่าเราสามารถใช้คำสั่งของ แอดมินในเซิร์ฟเวอร์ได้ใน Single Player นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น bonus chest นะครับผม โอเค ลองเปิด 2 อันก่อนเลย ปึ๊บ Keyword อันนี้ครับผม นี่คือ bonus chest นะครับ ที่เราเปิดไว้ครับ เราก็จะได้ของเริ่มต้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราเปิดไว้ก็คือการใช้โหมดได้ครับ เราสามารถกดหนึ่งทีสามารถพิมพ์ทับ game mode ได้นะครับผม เอาภาษาไทยเฉยเลย ทับ GAMEMODE ได้ game mode 2 game mode 2นี้จะเป็นโหมดที่ไม่สามารถทุบของได้นะครับ เราไม่สามารถทุบเหี้ยอะไรได้เลยนะครับผม ก็อย่างว่าก็เป็นเอาไว้ game mode 2นี่เอาไว้ใช้ เล่นพวก map Survival นะครับ เอ้ยไม่ใช่ map Adventure ดิ เสร็จแล้วก็ game mode อื่นก็ยังใช้ได้นะครับผม game mode GAMEMODE game mode 0ก็จะ กลับมาเป็นแบบเดิม เสร็จแล้วก็ game mode 1 game mode 1ก็เป็น Creative Mode นะครับผม ชึบ โอเค แล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงก็คือนี่ครับผม หน้าต่าง เสกของใน Creative Mode ครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับแผ่น snow ออกมาด้วยนะครับผม แผ่น snow แล้วก็ Portal ครับที่เพิ่มมาใน เสกของได้นะครับ เสร็จแล้วก็ยังมี อะไรวะ นี่ครับผม texture pack ของ gravel เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ยังมี Cobblestone Monster อยู่ไหนวะCobblestone Monster Egg นี่ครับผม Cobblestone Monster Egg จะมีอยู่3แบบ มันจะเป็นเอาไว้เสกSilver Fish นะครับผม มันมีอยู่3แบบด้วยกัน เยอะมาก นั่นแน่ เนียนเลยนะครับผม เนียนเป็นบล็อกธรรมดาเลย เสร็จแล้วไอ้พวกเนี้ยมัน โดนยาพิษนี่ครับ เดี๋ยวยาพิษเขาใส่ไป Silver ถ้าเราทุบธรรมดา Silver Fish ก็จะเกิดนะครับ เห็นว่าไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผม แล้วเราก็เสกมาเยอะ ครับผม มันก็จะเรียกพวกออกมาด้วยนะครับ มันสามารถขุดเรียกพวกมาด้วยนะครับ ครับผม แตกเลย โอเคครับผม แล้วก็ต่อไปก็คือ ถ้าเราทิ้งไอเทมนะครับ ไอเทมมันจะรวมกันครับผม เป็นจุดเดียวนะครับผม อย่างเช่นถ้าเรากว้างเลทไปนิดนิดนึง มันก็จะรวมกันในเป็นกระจุกหนึ่งครับผม มานี้ ไอเทมมันจะไม่เลี่ยราดครับผม มันก็จะวาร์ปปุ๊บ มารวมกันเป็นกองครับ และนี่ก็คือ Ender Chest นะครับผม Ender Chest เราสามารถเก็บของไว้ในนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถไป เอา อย่างอื่นมาไว้ในกล่อง แบบนี้ นี่เราสร้างกล่องใหม่ครับผม กล่องสองอันนี้มันจะเชื่อมต่อกัน ผ่านทางโทรจิต พอเราดึงออกปุ๊บ แล้วก็ ไม่หายครับผม โอเค เราเอาวางกล่องนี้ แล้วมาเปิดกล่องนี้ แน่ ได้ ต่อไปครับผมเป็นวิธีคราฟนะครับ วิธีคราฟของมันนั้นก็คือให้นำ Obsidian แล้วก็ ดวงตา Ender นะครับ ดวงตา Ender นี้ทำได้จากไอ้แท่ง เฮ้ย แท่งไฟอยู่ไหนวะ แท่งไฟ1อัน เสร็จแล้วก็ดวงตา Ender ธรรมดา1อันนะครับผม โอเค ให้ครับแบบนี้นะครับ ก็จะได้ผงมา แล้วเอา Ender Pearl มาใส่กับผงก็จะได้ Ender Eye แล้วเอา Obsidian ล้อมครับผม นี่ครับเราก็จะได้ Ender Chest ต่อไปก็เป็นสมุดนะครับ การ craft สมุดก็ craft แบบนี้นะครับผม ก็จะได้สมุดนะครับผม เราไปย้ายที่ไหนก็ได้นะครับ ก็จะได้สมุดอยู่ดีนะครับผม โอเค ต่อไปก็คือการ craft Book of Q นะครับผม ให้นำสมุด ขนนกแล้วก็ หมึกนะครับผม จะวางไว้แบบไหนก็ได้ครับ ก็จะได้ Book of Q มานะครับผม ไอหนังสือนี้เราสามารถเขียน ไว้ได้นะครับ เห็นป่ะครับ ซิ่ง จากไซเบอร์ ก็จะได้สมุดที่มีการจดบันทึกไว้นะครับผม แล้วก็ทิ้งไปให้คนอื่นรับครับผมเขาก็จะรู้ว่าในนั้นน่ะเขียนอะไรไว้ เราสามารถ ซื้อขายกับ NPC ด้วยการคลิกขวานะครับผม เช่นอันนี้ครับผม Enchant ใช่ไหมล่ะ Enchant โอเค Enchant ขวานครับ แล้วก็เอาขวานมาหนึ่งอัน ขวานหนึ่งอัน เสร็จแล้วก็ Emerald นะครับผม 3 อันแล้วก็จะได้ขวานเรียบร้อย เมื่อเราแลกเปลี่ยนกับ NPC เยอะๆนะครับผม ก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมานะครับผม โอเค ปึ๊บ แล้วคุยใหม่ ตอนนี้ NPC ตัวนี้ดีใจครับผม มันจะมีออร่าออกรอบตัวนะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนของชิ้นต่อไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ดีใจแล้วนะครับผม จึ๊บจึ๊บ ตัวนี้ใช่ไหม ปึ๊บ นี่ตัวนี้กลับมา ก็จะสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผม แล้วก็ เราสามารถหา Emerald ได้จากการขุดใต้ดิน Dungeon Jungle Temple แล้วก็ การเสกนะครับผม ซึ่งมันมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ Emerald แบบนี้กับแบบเพชรนะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีไอ้นี่ครับผม บันไดทราย บันไดไม้ 3 สี เสร็จแล้วก็บล็อก slab 3 สี อันนี้ Cobblestone Monster Egg Stone Monster Egg แล้วก็ Stone Brick Monster Egg นะครับผม ทุบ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  ต่อไปนะครับผมอุ้ย จะมืดละ น้ำฝนสามารถซึมใต้ใบไม้ได้นะครับผม เราสามารถเก็บน้ำฝนมาจากถังน้ำ วัดใน jungle นะครับ หมูนรกก็คือซอมบี้ pigman ครับผม สามารถออกมาจากประตู Nether ตอนกลางคืนได้นะครับ พีระมิดในหมู่บ้าน ครับผมเราสามารถหาโกโก้ได้จากต้นไม้ jungle นะครับผม แล้วก็ต้นไม้พวกนี้สามารถ โกโก้พวกนี้สามารถเร่งให้มันเติบโตได้ด้วยผงกระดูกนะครับผมแล้วเราสามารถปลูกได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เร่ง แบบนี้ครับผมโห เราสามารถ enchant ได้สุดๆแค่30นะครับ เราสามารถยิงเรือออกมาได้นะครับผม และยังสามารถ ยิงรถไฟออกมาได้ด้วยนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้เราสามารถ ยิงน้ำออกมาได้ด้วย และสามารถยิงลาวาได้ และมีโหมดมาใหม่เยอะแยะนะครับผมโดยการทับ HELP นะครับผม Help 1มันก็จะบอกว่าเราสามารถ ทับอะไรได้นะครับโดยไม่ต้องลงปลั๊กอินนะครับผม แล้วก็ยังมีหน้า Help 2 ด้วยนะครับผม Help LP 2แล้วก็สามารถทับ seed SE ทับ seed ปั๊บก็จะมี seed ขึ้นมานะครับผมเสร็จแล้วก็ยังสามารถวาร์ปไปยังพิกัดได้นะครับผม TP X Y Z นะครับผมเช่น200 264 64ประมาณนี้ครับผมก็จะ TP ไปนะครับ เป็น Apple นะครับผมจะมีอยู่2ประเภทนะครับผม อันนี้คือแบบที่ใช้บล็อก ตรงนี้ก็จะเป็น Golden Apple แบบ สามารถ regen เลือดได้นะครับผม แล้วก็จะกินแล้วสามารถมี buff ต่างๆครับผมจะสุ่ม buff มาให้เช่นกันไฟวิ่งเร็วอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ส่วนใช้ แบบนี้ไม่ได้นะครับผมทุย วิธีครับก็คือใช้เศษทองนะครับ เอาเศษทองมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็มาวางไว้ ก็จะได้ Golden Apple ธรรมดา ก็สามารถกินแล้วสามารถมี HP เต็มนะครับผม แล้วก็มีวงจร tripwire นะครับผม ซึ่งเอา tripwire วางไว้ด้านข้างของ บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมตามด้วย นำ string มาวางไว้นะครับผม เราสามารถยิงธนูเพื่อให้ tripwire ทำงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ pressure plate นะครับผม เฮ้ย pressure plate เราเผาสิ่งของด้วยลาวา โดยไม่ต้องเสีย bucket ไปแล้วนะครับ เราสามารถวางไม้ได้ในหลายรูปแบบครับผม ทั้งแนวนอน และก็แนวตั้งครับ ทั้งไม้ทั้ง4ชนิดเลยนะครับ pickaxe ทองไม่สามารถขุดบล็อกพวกนี้ได้นะครับ Emerald Redstone Diamond แล้วก็ Lapis นะครับผม เมื่อเรือชนบัวนะครับผม บัวก็จะแตกออกแล้วก็ drop เป็นไอเทมนะครับโอเคครับ การรีวิวแบบคร่าวๆก็จบด้วยดีครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนละ หวังว่าคงสนุกกับ Minecraft 1.3.1 นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft 1.3.1 ต่อเลยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนละ สวัสดีครับ